พี่น้องสวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งกับเฮ้ยเที่ยงคืนแล้วครับ วันนี้เรามา <laughs> ถ่าย MV cover เพลง cover
พบรักที่แม่
พบรักแม่กลองนะครับผมแต่ว่าเขาบ่มีโอกาสที่จะไปถ่ายอยู่แม่กลองเขาก็เลยถ่ายอยู่งานทุ่งศรีเมือง ซึ่ง ห้องอัดเพลงส่งเพลงมาตอน ประมาณ 3 ทุ่มกว่าก็เลยโทรหาน้องนะครับน้องเจดนี่เป็นตากล้องนะครับ ทีมงานซุ่มเฮดนะครับ เป็นตากล้อง พี่น้องผู้ใดอยากสนใจอยากได้น้องเจดนะครับ ไปถ่ายงานนะครับ ยินดีให้บริการซุ่มเฮดโปรโมชั่น
โปรดักชั่นครับผม
โปรดักชั่นนะครับผมเอิ้นเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้เอิ้นมือเอื้อนไปมือเอื้อนเอิ้นมือบ้านบ่ได้ไปครับผมเพราะว่าผ่านมาแล้วครับผม จัง เบื้องหลังการถ่ายทำสิเป็นยังไงแล้วนะครับสิให้ พี่น้องพาไปเบิ้งนะครับ ด้านหลังนะครับ เบื้องหลังการถ่ายทำตอนนี้เรากำลังจะไปหา location สถานที่ ซึ่งเป็น งานทุ่งศรีเมืองมือสุดท้ายพร้อมนะครับ ผมเขาก็เลยต้องฝ่าวมา
ซึ่งจังน้อยเขาก็ปิดไฟไปแล้ว
แม่นครับซึ่งเจ้าน้อยจะเป็นไฟปิดไฟไปแล้ว
เขาปิดไปแล้ว
เพิ่นปิดไฟไปแล้วครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่เห็นบ่เวทีกลางปิดไฟไปแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้ผู้ใดได้รถเนี่ย นี่เวทีกลางปิดไฟไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือตั้งแต่ นี่ไฟข้างบนนี้ตรงนี้นะครับ location ที่เราจะไปถ่ายคือตรงนี้เลย นะครับฝากพี่น้องติดตามนะเด้อนะครับ กล้องที่ถ่ายก็คือใช้เป็นกล้อง iPhone 13 Pro Max ธรรมดานะครับ ไม่ใช่กล้องโปรนะครับ เพราะว่ากล้องน้องไม่ว่างนะครับ ก็เลยแต่อยากได้ภาพวันสุดท้ายแล้วของงานอันนี้เนาะ
ครับผม
มันก็เลยจำเป็นใช่ไหม จำเป็นที่จะต้องมาถ่ายแม่นบอ
แมนครับ
ขอความลำบากกับการถ่ายเฮ็ดงานกับโทรศัพท์เนี่ย
ครับผม
เอียงครับผมเอียง ความลำบากแหมความลำบากในการ
อ๋อ ความลำ <laughs> ความลำบากเนี่ยคือ มันง่าย
มันไงครับ
มันง่ายกว่าใส่กล่องใหญ่ครับ
แม่นบ่
มันง่ายกว่าแต่ว่า
เอา ภาพมันประชัดบ่
เรื่องภาพมันก็สิบ่สู้กล่องใหญ่ล่ะครับผม
โอเค
ครับ
อันนี้เราถ่าย vlog ถ่ายอะไรถ่ายเล่นได้ใช่ไหม เออถ่ายแบบก็โทรศัพท์ก็เท่าโทรศัพท์นั่นแหละเนาะถ้าเกิดว่ากล้องโทรศัพท์ดีกว่ากล้องโปรหรือกล้องใหญ่เขาก็จะใช้กล้องใหญ่เนาะ
แม่นล่ะ
แม่เออใช่ปะแต่นี่เขาก็มาถ่ายนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคน เออเอาไปถ่ายในร้านวัฒนธรรมกันได้ร้านควาย นี่นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะ ที่เห็นเขาจะเอามาถ่ายอะไร ที่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทย นี่ตรงนี้ก็สวยได้หมดเลยนะครับทุกคน นะครับ เบิ่งเด้อบรรยากาศภายในงานนะครับถ่ายตรงไหน จิ้มเลย เราเมืองอุดรเขาไหนจะมาถ่ายยังมือแรงแล้ว ฮะ ได้อยู่บ่ อู้พี่น้องดอกบัวไหบ้านเชียงมีบั้งไฟมีพญานาคด้วยนะครับ สวยมากเลยครับ งานทุ่งศรีเมืองอุดรบ้านเฮาเด้อครับนี่เด้อมื้อสุดท้ายตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับ เอาฝั่งนี้ได้ไหม ประมาณนี้ได้ปะ นี่
อยู่ในดอกบัว อยู่ในดอกบัวนะ
หรือว่ายังไงแล้วแต่
ตรงนี้ครับผมแล้วก็เห็นพญานาคกันเลย
ได้อยู่ปะ แม่กองเนี่ย เอา production วะมื้อนี้ทีมงานเขามี3คนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไปสำนีสกอนบ๊ายบาย ไปแล้ว
Action
เล่นเลยป่ะ
เรียนไหมครับ เหลือใจเด้ว่ะ มึงทิมกู กูลูกพ่อแจ็คเด้อมึง
บอกแล้วกูตีหัว
เหลือใจเด้
เมาก็คือแบบ เอาละ
เดี๋ยวครับอีก เมามากเมามาก เมา action ครับผม ไปครับ
ทุกคน ถ่ายเสร็จแล้วนะครับผมวันนี้ที่แรกว่าจะมาได้ซีได้ถ่ายเพลงหนึ่งก็เลยได้ถ่าย2เพลงก็คือเพลงพบรักแม่กองแล้วก็ยินหนึ่งแม่นเขานะครับจังไหนกับฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแห่งใจ อาร์มน้อย โรจนันท์เนี่ยเด้อนะครับตอนนี้อยู่บรรยากาศการเก็บงานทุ่งศรีเมืองเกิดมาเขาก็เคยเห็นว่าเขาจะเก็บเลยเสร็จงานก็เคยเก็บเลยตื่นเช้ามาก็คือเห็นแค่โครงสร้างอีกนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าทีมงานเขาก็จะเก็บให้เสร็จภายในน่าจะภายในวันนี้พรุ่งนี้นะครับ บรรยากาศดี ยามแดงยามจิต เพิ่งเคยดู เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไปแล้วบรรยากาศเวทีกลางเหมือนเดิม บ๊ายบาย